สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
ห้าสองคืออะไร
ก็วันนี้มันมีอะไรกันเอ่ย
สองคือ สะสาง
สะสาง
สะดวก
สะดวก
ครับผมนี่นะ
สะอาด
สะอาด
ครับ
สุขลักษณะ
สุขลักษณะ
เนี่ย
แล้วก็สร้างนิสัยหรือสร้างวินัยมีสองอย่างตัวที่ห้าตัวที่ห้า
โอ้ห้าสองต้องมี
ครับผม อ่า
ตอนตอนผมทำงานอยู่ตะวันแดงมีเจ็ดสอเขาตั้งไว้เจ็ดสอ
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
สอที่หก
จำไม่ได้
นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ที่ทำได้ห้าทำได้ห้าสอนี่ก็
สุดยอดแล้วนะ
สุดยอดของสังคมแล้ว
ครับ
อืม
เราช่วยกันไง
อืม
คนละไม้คนละมือไม่ใช่ว่าทำคนเดียวแล้วเสร็จนะขยะ มีใครอยากจับมั่ง ของที่เหลือใช้
ใช่ อืม
ไม่มีไม่มีใครอยากจับแต่ถามว่าหลีกเลี่ยงได้ไหมเลี่ยงไม่ได้
อืมครับ
ครับ
ทุกคนต้องเจอครับขยะ หายไปแล้วนี่
หายไปแล้ว
หายไปแล้วครับ
ของต้นฮักเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ของของของใครของใครของใครใช่ไหม
แล้วนี่
เห็นไหมใครเอามาไว้
ไอไอตอนมาไม่เห็นนะครับ
เห็นไหมใครหิ้วมาไว้ตรงนั้น
ไอตอนเอ่อไอตอนที่เอามาผมไม่เห็น
ซึ่งผมเคยบอกแล้วเคยบอกครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นไม่ได้พูดอะไรนะมีแต่บอกว่าเอออย่าเอามาทิ้งอีกเด้อ ครั้งก่อนอ่ะ เกือบยี่สิบถุงอ่ะ
อืม
ถุงดำขนาดเนี้ยเนี่ย
หน้าบ้านตรงนี้ใช่ไหมลุงตอนที่ยังเรา
นั่นแหละนั่นนั่นน่ะกระท่อมนั่นแหละผมเอายกนั่นน่ะผมเลยยกไอ้
ไอตรงที่ข้างข้างกระท่อมอะครับ
โต๊ะก๋วยเตี๋ยวยายรองลุงพลป้าแตนไปตั้งขวางไว้ตรงนั้นอย่าเอามาไว้อีกเด้อผมเอาโต๊ะไปตั้งไว้นั่นหน้าตลาด
อืม
มันก็ไม่ว่าเอามาทิ้งอีกไงก็เลย
นี่ก็เป็น
คือพูดง่ายมันเหลืออดอ่ะ
ครับมีการ
คือเราบอกกันดีๆแล้วเขาไม่ฟังอ่ะ
ครับ
แสดงว่าต้องให้ทำคลิป
ทำคลิป
เพราะทุกคนชอบทำคลิปไหม
ทำคลิปครับ
วันนี้คอนเทนต์เก็บขยะ
คือวันนี้ วันนี้จะทำให้ดูว่าขยะที่ไทยบ้านนอกเอาไปทิ้งเนี่ยไปทิ้งไกลขนาดไหน
ไปเดี๋ยวเราจะพาเดินทางกัน
แล้วควรจะ ควรจะให้ไทยบ้านนอกทำคนเดียวหรือว่าทำทุกคน
ครับ
นะ
Big Cleaning นี่ทำทุกคนนะ ทำทุกบ้าน
ครับ
เคลียร์ความสะอาดบ้านตัวเองแล้วก็เอาไปทิ้ง
ครับ ครับ
นั่นคือการทำ Big Cleaning
ครับลุง
เหมือนโรงงานเหมือนบริษัท
อืม
อืม
พนักงานทุกคนช่วยกันทำ Big Cleaning อันนี้ก็เราทำ Big Cleaning
อืม
อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่ง
ครับ
เคลียร์หมดเลยความสะอาดแต่เนี้ยเชื่อสะอาด
สะอาด
แขกไปไทยมา
น่าอยู่ ใช่ครับ
เขาอย่างนี้ให้
เยี่ยม
ยกโป้ให้
โอ้โห
ใช่ไหม
กดไลค์ให้เลย
<laughs> กดไลค์ให้เลยครับ
แต่ถ้าสกปรกปุ๊บเดินมาเฮ้ยนี่ก็ขยะเฮ้ยนั่นดูกระถุงดำเฮ้ยนั่นน่ะเห็นไหม แฟนไปดูดิ
อืม
อืม
ถ้าใครอยากมา แล้วเข้าร้านอาหารบางทีเรายังไม่อยากเห็นเลย
อันนี้ของโอโอบอกแล้วเดี๋ยวโอฝากไปทิ้งเลยครับ
นี่ถ้าทำไว้อย่างเงี้ยถ้าอย่างทำไว้อย่างบ้านคุณลุงจิมเนี่ย เห็นไหมทุกคนเอาไว้หน้าบ้านตัวเองอ่ะ
โอเค เดี๋ยวอ่า
ลองไม่เคลียร์สักสองอาทิตย์ดิ
เรียบร้อย
เป็นไงมั่ง เพราะว่าขยะเราไปคัดแยกตั้งแต่ขยะเปียก ขยะย่อยสลายขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลขยะอันตรายมันมีกี่ขยะ
หลายอย่าง
มันมีถังเขียวคือขยะทั่วไป
ขยะทั่วไป
ถังสีน้ำเงินขยะอะไร
ไอ
ไอ้ถังสีน้ำเงินเนี่ยมันมีสี่ถังนะขยะถังขยะ หนึ่ง ถังสีน้ำเงิน คือขยะทั่วไป
ครับ
สองสีเขียวขยะย่อยสลายง่าย
อืม
เศษใบไม้อะไรพวกนี้ก็เรียกสีเขียว
อืม
ส่วนสีเหลืองขยะรีไซเคิล
มีไซเคิล ขยะครับสีแดง
หมุนเวียนไง
ครับ
ขยะหมุนเวียนขยะถังที่สี่คือถังสีแดงขยะอันตราย
สีแดง ขยะอันตรายครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับ
โอ้เอาให้นิกกี้ลูก
วัน
ถ้าเรารู้จักคัดแยกขยะตั้งแต่แรกอะ
แต่ของลุงไม่เอาให้แล้วเอาให้ป้าแตนตุงที่บ้านตาชาญละ
แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวก็คงมาทำ
ครับ
คงจะทำขดลวด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อลุงลุงบอกว่า
สั่ง
ลุงลุงจะแยกเป็น
ทำถัง
สั่ง
ถังเป็น
ขยะ
ม้วนลวดมาแยก
ถัง
แยกเนาะ
ขยะเนาะ
ครับครับครับ
ขยะสี่อย่าง
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ดีค่ะดีค่ะสนับสนุน
แล้วก็เป็น
ก็เรารอไม่ได้หรอก
ครับเราอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าวันนี้
แต่แต่ถ้าดีนะคะอยากให้แบบขวดเนี้ยเพราะว่ามันไปรีไซเคิลได้นะลุง
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าระยะระยะ
ใช่ครับ
มันมี
เดินทาง
เราก็แยกอยู่
ขยะสี่อย่าง
จริงนะคะ
แล้วอย่างที่ลุงพูดนะคะ
กี่กิโลจากที่ทิ้งขยะนะครับ
ขยะสี่อย่างนะขยะถังที่หนึ่งสีน้ำเงินนะขยะ
อืม
ขยะทั่วไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณท่านครับที่เข้ารับชมแล้วเรา
ขยะถังสีเขียวนะขยะย่อยสลาย
อ๋อจ้ะ
จะพา
สีเขียวสีใบไม้เนี่ย
เดินทางไปกับลุงนะครับ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ว่าใช้ระยะเดินทางกี่กิโลจาก
อาหารที่มันย่อยสลายพวกเศษอาหารพวกเศษใบไม้
อืม
กกอกไปทิ้งขยะนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยย่อยสลายหมด
ที่ไทยบ้านนอกได้ทำนะครับ
ที่เป็นขยะย่อยสลายสีเหลืองก็รีไซเคิลสีแดงก็อันตราย
อื
อ๋อค่ะค่ะ
มค่ะ
ใครทำงานบริษัททำงานโรงงานมาถูก อบรมเรื่องพวกนี้มาหมดแหละ
แล้วเอ่อแล้ววันนี้ลุงมีความคิดที่จะทำเป็นถังแบบไหนอะคะในส่วนวันนี้
วันนี้เอาขยะไปทิ้งจุดที่ไทยบ้านนอกเอาไปทิ้งอ่ะแกไปทิ้งไกลขนาดไหน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะเนาะ
ต้องต้องไปดูใช่ไหมคะว่าเออ
ไปดูลำบากขนาดน้อยแล้วลุงเนาะแต่ละครั้งที่ไทยบ้านนอกเอาไปนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเกิดเราไปทิ้งตรงที่ของย่าอาชีพ แต่หน้าแล้งมาเราก็ต้อง
ต้องเคลียร์ต้องเผาต้อง
เออต้องเคลียร์ความสะอาดอีกแต่หน้าฝนมันจุดไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่
แต่ว่าการ
ค่ะลุง
เออ
จุดมันสร้างมลพิษไง
ใช่ค่ะ
ลุงคะตอนนี้อะรู้สึกว่าตรงนั้นอะมันมันเต็มเลยนะเต็มใช่ไหมลุงมันมันเต็มหรือยัง
ตรงไหน
ยังยังไม่เคยไปดู
ไม่เต็ม ไม่เต็ม
ลุงเข้าไปดูแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยมีใครไปทิ้งตั้งแต่ไอ้
ตั้งแต่นู่นไม่ได้มี
ตั้งแต่นู่น
อืม
ใครทิ้งเลยนะคะใช่
เลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่นู่นแล้วก็ มีคนไปทำลายหน่อยนึงมันก็
ค่ะ
หมดแล้วมันเหลือหน่อยเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครไปทิ้งตอนนี้ก็เอาลงนู่นลงคัดแยกขยะ
ค่ะ
ช่วยกันแหละไม่มีใครหรอกมาทำ
ใช่ค่ะทุกคนก็ต่างคนต้อง
ช่วยค่ะช่วย
ช่วยกันดูแลอยู่
ทำคนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้ผ้านี้ซักได้ไหมนี่
ใช่ค่ะ
ซักได้ค่ะลุงมาจะเอาไปซักนี่
ผ้าคลุมโต๊ะไป
ใช่ค่ะ ไม่ดูใบไม้เนาะใครก็ไม่ได้เบิ่ง
อืม
ไม่ได้ดูมาค่ะจะเอากลับไปซักด้วย
ทำของโต๊ะนั่นไม่ใช่เหรอ
จ้า
เอาล้มแล้วข้างนอก ล้มแล้ว
อ๋อล้มแล้วค่ะ
อ้าว
อ้าวนี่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 น่าฮักเลยนี่
นี่นะครับสองสหายนะคร
ขนุนขันุนมะขามมานี่ลูกมานี่
บ นี่นะครับท่าน
เอามันชอบเหรอ
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้
ชอบชอบชอบนี่นะครับนี่นะครับโอ
อืม้ มันจำคนได้ด้วย
จำได้หมดนั่นแหละโอ้
นี่นะครับ
โอ้ยจะเอาเลยเหรอลูกโอ้ยค่ะ
อืม
เน่เน่เน่แม่จะล้มแล้ว
อือฮึ
น่ารักมากโอ้นี่ค่ะ
นะครับ
อืม
น่ารักน่ารักเมื่อวานนี้เมเดย์ให้อาหารโอ้ยวิ่งมากเลยค่ะนี่
อืมครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ชอบ
อืม
น่ารักมาก มะขามขนุน
นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เลย เนี่ย หา
แล้วก็
เชิงเทียน
อย่าลืมดูไลฟ์สดดูคลิปสักสามนาทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับและ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ยังไงดีไหมเอ่ย